ครับตอนนี้ก็งานที่กำลังทำอยู่นะครับ เป็นกุฏิต่อไม้ ของวัดถ้ำจุนโทนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นี่คืองานของผมเองนะครับช่างภพไม้เทียม นี่เป็นกุฏิของท่านอาจารย์นะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นมีบันไดสองด้าน ก็คือด้านนี้นะครับด้านล่างจะเป็นลายหิน นะครับ ขึ้นไปชั้นบน แล้วก็จะมีลงล่าง นี่ก็คือเป็นตอเหมือนกันนะครับ ข้างในทำด้วยโฟมนะครับสำหรับตอนนี้ เป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ อันนี้ร่มรื่นมากครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับ นี่คือด้านหลังด้านหน้าก็อยู่อีกด้าน เป็นทางขึ้นนะครับ บวกกับธรรมชาติได้ดีมากเลยนะครับมีกล้วยไม้ ช่วงนี้ก็กำลังเก็บงานยังจะล้างงานนะครับผสม นี่คือบันไดลงไปชั้นล่าง อะไรเราก็ออกแบบเป็นอ่าสไตล์ เถาวัลย์นะครับเป็นขั้นขั้นขั้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลังคาห้องน้ำ ก็เทพื้นเลยแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้แต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ พามาเที่ยวด้านบนนะครับ คือทางขึ้น ตัวนี้คือบันไดขึ้นไปบนดาดฟ้า นะครับ ก็ออกแบบเป็นขั้นบันไดเป็นรูปใบไม้ นะครับเป็นรูปใบไม้ขึ้นไป เป็นเถาวัลย์ขึ้นไป ด้านบนดาดฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่โซนหินไปนิดหน่อย ครับ นี่เป็นประตู เข้าห้องของเจ้าอาวาสของท่านอาจารย์นะครับ ก็ทำเป็นโขดหินสะสม นี่เป็นใส่แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ผสมผสานกับหินจริงนะครับ อันนี้คือที่นั่งเล่น หน้าระเบียง นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเป็น ห้องน้ำ ก็ยังเหลือ ด้านข้างหน้านะครับเป็นทางขึ้นแต่ ยังไม่ได้ลงไปแล้วชาพามาชม ด้านบนนะครับบนดาดฟ้า นี่คือบันไดขึ้นมา ซึ่งก็จะเล็กขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องการพื้นที่ กับตอนนี้อ่า นี่นะครับบนดาดฟ้า งานยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ปูนยังไม่แห้งดี ลูกน้องกลับบ้านหมดแล้ว นะครับนี่คือทางลงดาดฟ้า ใช้เป็นสไตล์เถาวัลย์ นี่เป็นหินนะครับ ก็คานบันไดก็ ไม่รู้จะออกแบบแบบไหนก็เลยใส่ใบไม้ไป เพื่อไม่อยาก ให้ซ้ำกับใครนะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ด้านหน้ายังไม่ได้พาชมนะครับ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้านะครับ สวัสดีครับ